สวัสดีจ้าก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรพามาดูมะม่วง นี่นะคะอันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ปีนี้ดกมากๆเลย นี่นะคะ ลูกใหญ่ใกล้จะแก่แล้วนะคะ ติดเต็มต้นเลยนะคะ ปีนี้ดู ต้นเล็กนะ แต่ว่าดกนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงเลย นี่จ้า มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นี่อันนี้แก่แล้วนะคะ เหลืองแล้วเนี่ย ใส่ได้แล้วนี่ ว้าว ชมมะม่วงแล้วก็มาชมไก่ ไก่ไข่จ้า บ้านน้องสาวนะคะ ก็เลี้ยงไก่ไข่ไว้นะคะ เลี้ยงไว้50 ตัวนะคะ ก็เก็บ ไข่ขายนะคะ ก็เก็บได้ทุกวันเลยนะคะ ได้น้อยได้มากนะคะ วันหนึ่งก็จะมี 2-3 แผง นี่นะคะ ชมไก่ชมไก่ บรรยากาศบ้านๆนะคะ นี่ก็จะเป็นคอกไก่ นี่ก็เป็นกอไผ่มีอยู่กอหนึ่ง นี่จ้า นี่ก็เป็นที่เตรียมดินไว้ปลูกผักนะคะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นบ้านแม่นะคะ บรรยากาศยามเย็นท้องฟ้าสวยงาม พระอาทิตย์ ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ลมพัดโชยเย็นสบายดีนะคะ ชม นี่ก็เป็นแปลงที่ เตรียมไว้จะ ปลูกผักนะคะ ก็จะปลูกผักชี แล้วก็ว่านขึ้นช่ายนะคะ ส่วนด้านหน้านู้นก็จะเป็นของเพื่อนนะคะ เพื่อนไร่ใกล้ๆกัน นะคะ ก็จะปลูกผักเหมือนกัน นู่นก็จะเป็นดงอ้อยนะคะ ดูจ้าลมเย็น สบายมากเลยนะคะเย็นมากๆเลย บรรยากาศ ของไร่ บ้านไร่บ้านนาบ้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องสาวนะคะ ของดาด้าคนเมืองกาญนะคะก็เป็นน้องสาวของสมพรนะคะ บรรยากาศยามเย็น ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ตะวันใกล้จะตกดินนะคะ ลมโชย ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างเปล่านะคะยังไม่ได้ทำอะไรก็รอรถไถมาไถที่นะคะ ก็เป็นที่ที่แม่แบ่งให้นะคะ บรรยากาศบ้านนอกจ้า มะม่วงต้นนี้ก็ดกนะคะต้นเล็กจะดกมากเลยดู ไม่แน่ใจว่าเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นหรือเปล่านะคะต้นนี้ ดกด้วยนะคะดกมากเลยปีนี้มะม่วงติด เยอะกว่าทุกปีนะคะปีที่แล้วไม่ค่อยติดนะคะปีนี้ติดเยอะ ที่บ้านก็ของเขียวเสวยก็ติดเยอะเลย จ้าก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บ้านนอกนะคะ ท้องไร่ นะคะไม่มีนานะคะตรงนี้ ลมโชยมา จ้าก็ พาเพื่อนมาชมนะคะก็เอาไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีนะคะ